สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับแม่ๆครับผม มาดูน้องโพเงินโอ้ฝนตกลมแรงพายุนะครับผมแม่ๆ ฝนแรงด้วยนะครับผมเมื่อคืนแรงจริงๆครับทั้งแรงทั้งลมนะครับมาดูน้องโพเงิน ตื่นมาพ่อควรยังตกใจเลยครับน้องเป็นสีเหลืองได้ยังไงครับผม <laughs> ดูแม่ๆช้างเหลืองครับผมวันนี้ ปกติก็จะเห็นช้างดำช้างแดง วันนี้ช้างเหลืองครับผมขอเป็นช้างเหลืองสักวันหน่อยนะครับดูครับ อากาศตอนเช้าก็จะเป็นบรรยากาศที่สดใสนะครับผม สวัสดีวันอาทิตย์ ตอนเช้านะครับแม่ๆทุกท่านนะครับผม วันพักผ่อนนะครับเนาะแม่ๆครับผมดูครับวันนี้เรายังไม่ได้เก็บขยะนะครับแม่ๆเพราะว่า ฝนตกแรงนะครับผม แต่เช้านะครับผมรอให้แบบ แห้งๆนิดหนึ่งนะครับเราก็จะเก็บขยะแล้วก็จะ ปรับพื้นที่ใหม่ด้วยนะครับวันนี้นะครับโอ้ น้องโพ วันนี้พ่อควรรู้สึกว่าน่าจะเหน็ดเหนื่อยนะครับผม น่าจะเหน็ดเหนื่อยในการเก็บขยะของน้องนะครับเพราะว่าน้องเหยียบขย่ำลงดินนะครับผมแม่ๆ เพราะว่าทั้งลมทั้งฝนนะครับเนาะ อากาศอย่างนี้ก็โอ้ตอนเช้าเย็นดีนะครับผมสวัสดีครับรอๆครับ บอมือน้ำครับ โอ้เสียงก่อนเสียงครับ โอ้เสียงร้องอยากสงสัยอยากทานมากเลยนะครับแม่ๆเดี๋ยว มาเอามาให้ที่แห้งๆนะครับผม นี่ โอ้วันนี้น่าจะใช้แรงงานเยอะนะครับแม่ๆเพราะว่าขยะ น้องโพนะครับแม่ๆครับผมดูโอ้ฉลาดมากเลยเอาไปกินบนกองดินนะครับแม่ๆน้องโพนี่ไม่เหมือนเชือกอื่นนะครับที่ให้หญ้าแล้วจะต้องไปยืนบังกินนะครับแม่ๆเพราะว่า นิสัยของน้องอย่างนี้นะครับผมเราก็ แต่ว่าถ้าพ่อควรไปถ่ายฝั่งนั้นน้องก็จะมากินฝั่งนี้นะครับผม เหมือนน้องอายนะครับผมแม่ๆเหมือนน้องอายนะครับผมดู เอาหญ้าแล้วก็เดินไปกินฝั่งนู้นนะครับผม นี่ พื้นที่ของน้องวันนี้ก็จะแฉะนิดนึงนะครับผม เพราะว่าลมแรงนะครับผม ปกติก็ฝนก็ไม่สาดเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้สาดแรงด้วยนะครับผมเพราะว่าลมแรงมากๆเลยนะครับผม ขณะพ่อควรอยู่ในบ้านยังได้ยินเสียงสั่นเลยนะครับผม เสียงลมนะครับแม่ๆโอ้ตื่นขึ้นมาเราเจอกันนะครับน้องโพเป็นสีเหลืองนะครับแม่ๆดูครับ รอให้พื้นที่จะ แบบ แห้งนิดหนึ่งเราค่อยจะเก็บขยะนะครับผม เพราะว่าต้องทำความสะอาดแบบใช้ดินโรยนะครับ ดินทรายโรยนะครับผมแม่ๆ ปอกเราไม่ได้ใส่นะครับเมื่อคืนเพราะว่า ปล่อยให้น้องว่าจะให้น้องได้นอนแบบ เต็ม เพราะว่าอยู่บ้านเนาะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่ปลอกครับผม ดูครับโอ้การกินอาหารของน้องนี่ไปยืน บ้านเฮาเอิ้นเสี่ยงกินแม่ๆเสี่ยงกินครับยัน บ่ฮู้ว่าน้องโพเงินเขาเป็นนิสัยยังไงครับได้หญ้าปุ๊บเขาสิเสี่ยงกินครับ ดูนะครับผมแม่ๆ หญ้าตอนน้อง ปีที่แล้วน้องไม่ค่อยกินนะครับปีนี้น้องกินดีแล้วนะครับเนเปียปกติน้องไม่ค่อยกินนะครับ ดูครับโอ้ทุกวันนี้เริ่มกินหญ้าเก่งแล้ว วันนี้ก็มาดูอาการน้องโพนะครับหลังฉีดยาก็ไม่เป็นอะไรนะครับแม่ๆไม่เป็นอะไรนะครับผม ปกตินี่ถ้าเป็นนี่คอจะบวมนะครับแม่ๆคอจะบวมแต่ว่าพ่อควรก็ได้ดูแล้วนะครับผมคอไม่บวม ขาก็ไม่บวมนะครับการฉีดยาในวันนี้เป็นแบบราบรื่นนะครับผม ก็เป็นห่วงอยู่นะครับว่าน้องจะเป็นยังไงหอบไปอีกแล้วครับแม่ๆหอบไปอีกแล้วครับดูครับหอบไปแล้ว ไม่เห็นน้องโพอีกแล้วครับการกินหญ้านะครับเพราะว่า หอบหนีเรานะครับผมแม่ๆหอบหนีพ่อควรไปแล้วนะครับผม นี่ น้องโพเป็นสีเหลืองเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดแล้วเราก็จะไปขัดน้องออกนะครับให้สีเหลืองหายหมดเลยนะครับผมไปเล่นน้ำนะครับแม่ นี่เรามาถ่ายฝั่งนี้ก็ ได้หญ้าไปแล้วครับผมท่อนเดียวยังจะเก็บไป กินฝั่งนู้นเลยนะไม่กินให้เราเห็นเลยน้องโพ โอ้ยแม่ๆอยากดูน้องโพกินหญ้าก็ไม่ให้แม่ๆได้ดูเนาะให้ดูแต่ด้านหลังนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาทดลองให้แม่ๆได้ดูว่าเราจะทิ้งหญ้าไว้ฝั่งนี้น้องจะเอาไปอีกไหมครับเดี๋ยวรอดูนะครับผมไปเลยครับก่อนเร็วครับ ครับก่อนเร็วครับ ครับก่อนครับ โอ้ย สวัสดีไม่ค่อยออกเสียงเลย นี่ ได้ไปอีกแล้วแม่ๆครับได้ไปอีกแล้วครับโอ้ย ไม่เห็นอีกแล้ว น้องโพ เอาไปซ่อนกินอีกแล้วครับ แดดก็เริ่มส่องมาแล้วครับก็จะเก็บขยะได้แล้วนะครับแม่ๆ นี่บรรยากาศข้างน้องโพเงินนะครับ อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าข้าวควนเอกนะครับที่สูบน้ำออกแบบต้นข้าวก็เริ่มเห็นต้นข้าวบ้างแล้วครับแม่ๆ เห็นยอดข้าวแล้ว ท้ายคลิปนี้นะครับ ควรเอกนะครับก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เข้ามาดูคลิปย้อนหลังของน้องโพเงินนะครับผม ก็กราบขอบคุณอย่างมากเลยทุกกำลังใจเลยนะครับผม ควรนี้ก็ไม่มีอะไรตอบแทนแม่ๆนะครับก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ เดินทางมาไหนมาไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม บุญรักษาเทวดาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผม ขอให้อยู่ดีมีแรงนะครับผม เงินทอง ไหลมาหาคุณพ่อคุณแม่นะครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆครับผม โอ้ โอ้ดูท่ายืนท่ากินอย่างนี้นะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ชมที่น้องโพนะครับผม ท้ายคลิปนี้ควรเนกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ